จาก สามสิบเก้า ปีและ สี่สิบ ปี ที่ขยันต่อสู้อดทนพากเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ พันเอกถาพลอ้อชัยภูมิ ได้เป็นประธานในพิธีอำลาผู้บังคับบัญชา และชีวิตรับราชการทหาร แก่กำลังพลจำนวนสองนาย คือพันตรีศักดาสุวรรณ และร้อยตรีประกาศสิทธิ์อยู่นอก ที่จะเกษียณอายุราชการในวาระ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยภายในพิธีเริ่มจากการประดับยศให้กับกำลังพลที่เกษียณอายุราชการ จากนั้นให้กำลังพลได้กล่าวความรู้สึกในใจที่มีต่อหน่วย รวมถึงพี่ๆน้องๆที่ได้ร่วมงานกันมายาวนาน เสร็จแล้วผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่สามได้มอบของที่ระลึก โดยมีคณะผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานร่วมเป็นเกียรติอย่างพร้อมเพรียงกัน ในการนี้ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่สามได้กล่าวแสดงความขอบคุณและยกย่องที่กำลังพลทั้งสองนายได้อุทิศตนทุ่มเทแรงกายแรงใจรับราชการทหารมาด้วยความวิริยะอุตสาหะตามภาระหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถเป็นประโยชน์แก่กองทัพและประเทศชาติตลอดมา และทางหน่วยเชื่อมั่นว่ากำลังพลที่อำลาชีวิต
ลุงขับรถไปกลับกรุงเทพชุมพรทุกอาทิตย์อย่างเงี้ย ไม่เหนื่อยแย่เหรอครับ
ถามอย่างเงี้ย
ราชการไปแล้วนั้น จะยังคงเป็นบุคคลที่มีคุณค่านำความรู้ความสามารถที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลารับราชการทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติต่อไป
แสดงว่าไม่เคยมีความรักอะสิ
ก่อนลา เธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลาย เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้ แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้ว ไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา พ้นค่ำคืนนิทรา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน